เจริญพร ญาติโยม ทุกๆคน นี่ก็ใกล้จะถึงวันลาสิกขาแล้ว ออกพรรษาแล้ว อีกไม่กี่วัน ก็เลยทำคลิปนี้ไว้ เพื่อเป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์ว่าครั้งหนึ่ง ได้มาบวชเพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรมะ ที่วัดห้วยยาง ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบสี่วัน นี่ก็เป็นภาพภายในวัดที่ทำคลิปเก็บไว้ดูและก็ให้ญาติโยมได้ดูด้วย ภายในวัดก็ร่มรื่น มีต้นไม้ มีบ่อปลา บ่อซีเมนต์ มีศาลาที่กว้างใหญ่ มีสถานที่นั่ง มีร่มเย็น แล้วก็มีหลวงพ่อทองมา เป็นองค์พระประธาน ประดิษฐานอยู่ในวัดห้วยยาง ให้ญาติโยมได้มากราบไหว้และก็ร่วมทำบุญในเทศกาลงานบุญต่างๆ มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย อาตมาภาพก็รู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งและก็มีความสุขกายสุขใจที่ได้มาอุปสมบทและก็ศึกษาพระธรรมพระวินัยอยู่ที่นี่ วัดก็ยังสร้างไม่เสร็จ ยังมีส่วนที่ก็ต้องสร้างเพิ่มเติมอีกเยอะเหมือนกัน ยังรอศรัทธาจากญาติโยม